สวัสดีจ้ะอุ้ย พูดแล้วเสียงแหบ สวัสดีจ้าวันนี้เราพามาดูกล้วยไม้กันนะจ๊ะ วันนี้เรามาทัวร์นอกสถานที่กัน สักเล็กน้อยนานๆทีเราจะได้ออก มาสู่โลกภายนอกกันบ้างนะ วันนี้เราจะพามาชมกล้วยไม้ที่แบบว่าดอกหอมมากดูสิ ดอกหอมมาก นะเดี๋ยวเรากลับกล้องกันนิดนึง นี่ ดอกอย่าเพิ่งไปดูเรามาดูต้นกันก่อน เนี่ยเขียวๆเลยก็ใหญ่ๆเขียวๆก็ใหญ่ๆเลยนะจ๊ะ เราเดินไปอีกทิศหนึ่ง ดูดอกดูดอกดูดอก นี่ สีสันสวยงามมากดอกใหญ่กลิ่นหอมแรงมากแม่ กลิ่นหอมแรงมากแม่ เดี๋ยวเราไปเดินข้างในกัน แอบถ่ายเจ้าของสวน ฝั่งไหนวะอ๋อเราไปฝั่งโน้นดีกว่า เราเข้ามาดูกันดีกว่าเพราะว่าตัวนี้กลิ่นหอมแรงแล้วแบบว่าโชยมาก นะ นี่ ดูสิ โอเคเดี๋ยวเดินเข้ามาดูกัน อุ้ยตัวนี้ก็สวยช่อนี้ก็สวย ตัวนี้มีชื่อเรียกว่าเดี๋ยวเราเดินไปคุยไปกว่ามีชื่อเรียกว่า อ่าเป็นลูกผสมเหรอจ๊ะ เอนไซเคียคอร์ดิเกล่าเข้ากับ แคทเรียอักลันดิเอนะจ๊ะ แต่ว่าตัวนี้คือตัวแม่ ตัวแม่ เอนไซเคียคอร์ดิเกล่านะจ๊ะ ส่วน ที่อยู่ในแปลงนี้ก็คือตัวลูก เอนไซเคียคอร์ดิเกล่าผสมกับแคทเรียอักลันดิเอซึ่งสองตัวนี้เป็นไม้ ที่พบในทวีปอเมริกาใต้แล้วก็มีกลิ่นหอมทั้งคู่เลย กลิ่นหอมทั้งคู่เลยหอมก็หอมรวมกันก็เป็นหอมหอมนะคะ นี่ดูดอกเขาสิ ปากใหญ่เป็นกระโปรงสีชมพูกลีบสีแบบสีน้ำตาลม่วงน่ารัก และน้องออกดอกได้ทั้งปีเลยนะจ๊ะ เพราะว่าพ่อกับแม่เขาก็เลี้ยงง่ายแล้วก็ให้ดอกได้ง่าย กลิ่นหอมมาก เราเดินไปตรงข้างหน้าที่มีออกดอกเยอะๆ นี่ฝั่งนี้ นี่ กลิ่นเขาหอมมากจริงๆ ตัวนี้อยู่ที่ราคากระถางละ เท่าไหร่วะลืม สองร้อยยี่สิบ สองร้อยอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวราคาชัวร์ๆเอาไว้ บอกในในคลิปอีกทีนึง นี่ดูสิ ดอกเขาสีสันสวยงามมาก แล้วก็น่ารักด้วยกลิ่นหอมยั่วยวนมากๆนะจ๊ะ ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะจ๊ะ นี่ หวานมาก บ๊ายบายจ้า